นะครับสองดอก
จูมสวยๆอีก
ตัวนี้ตูมครับงามๆเลย
อ๋อสิมีพี่น้องคนมาหาคือกันนั่นล่ะ
อ้าวนี่เด้น้องหนึ่งเห็ดปวก
เอ้าบาด
พูดปวกขะดอได้นี่เนาะครับ
นี่นี่ปวกกระโดด
พูดมาเก็บเลยน้องหนึ่ง สองหน่อ
โอ้ย เป็นอันนี้แนว
อืม หน่อใหญ่ขนาดนี้
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านวินกับหนึ่งในสองที่แล้วหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่แปดเนาะจ้าตกกับวันพุธจ้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
หลังจากเมื่อวานทำไปป่าน้องจองน้องให้ก็ได้เฮ็ดสองตาอยู่น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
วันนี้มาป่าบ้านน้องเมฆนะครับมาป่ายางนา ที่ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้มาเริ่มต้นอยู่นี่ก่อนมา ไอ้หาเห็ดอย่างเดียวก็น้ำน้องหนึ่งวันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้มาใส่ปลานำครับเพราะว่าฝนตกแห้งน้ำสิหลายเนาะมื้อเช้านี้เนาะ
จ้ะ
ไปครับไปเริ่มเบิ่งอยู่ในป่ายางนานี่สิได้สิมานเห็ดอย่างเนี้ยนะครับ
จ้ะป่าจ้า
นี่นะครับเริ่มต้นเข้ามาก็น้ำฟังหวยฟังห้อง มองเห็ดเพิ่งข้าวหวานใหญ่นะครับ
เด้อพี่เห็นแล้วได้สองดอกคุณ
เข้ามาก็พอแล้วบ่
มาพอแล้วนี่
ช่วงนี้ก็เป็นพายุมิดโหมเพิ่นว่าเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝนตกตั้งแต่ตีสี่เพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เพิ่งซาไปแดดก็ออกมาแล้วครับนะครับสองดอก
จูมสวยๆอีก
ตัวนี้หมากเงี้ยงหนึ่งหนึ่ง
มายังเดือกันบักหนามพี่
หมากผักน้ำ <laughs> นี่นะครับผักนี่ใบผักน้ำ อืมเนี่ยคือเก่าครับมือนี้ ตัวนี้ตูมครับงามๆเลย โอ้ยเมื่อก่อนนี่ได้ยี่สิบเอ็ดดอกมือนี้กำลังเห็นสามดอก
เห็นละโงกอีกสามดอกเลย
ยังงดแดงมาตรงนี้
นี่ละโงกออกแดงสุดๆอ๋อสิมีพี่น้องคนมาหาคือกันนั่นล่ะน้องนึงว่ะแม่
ผมผ่านนี้เนาะ
เฮ็ดละโงกแดงอันนี้คือหลายๆ
ขาลายๆละโงกแดงนั่น นี่นะครับ มาป้าย่างมันนี้ได้เห็ดหกดอกนะครับ เห็ดเพิ่งข้าวหวานใหญ่สาม เห็ดละโงกแดงสามนะครับ ครับจะพา พลาขึ้นไปเบื้องเทิงพนน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เริ่มพาเข้าป่าเนาะโจรประจักมื้อนี้เนาะยังเสาอยู่เนาะ
ไปส่องเห็ดปวกนั่นเนาะ
ไปครับ ไปพอกันพุละ เที่ยหนึ่งอยู่เทิงป่าเนาะโจรพุละครับ อ่ะนะครับเข้ามา หอดหน่อไม้กอหน่อไม้โจดแล้วนะครับนี่ลักษณะกอเพิ่นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำ ห้องคู่หินนะครับนี่ลำหวยลำห้อง ปลากระไรกันน้ำเต็มเลยยามนี่นี่น้องนึง เห็นแล้วบ่
ไม่ได้วิ
นี่หน่อเพิ่น นี่ลักษณะหน่อเพิ่นนะครับหน่อใหญ่หนึ่ง หักเก่าคือเก่าบ่
หักเอาเลยล่ะยังไง
นะครับ แม่นบ่นี่
อืมแม่นอยู่นี่ แม่นอยู่บ่
เอาหักทางใดเลยนี่
เดี๋ยว ผ้าปองอยู่
นี่แง่เนี่ยครับ
นี่
ตัวนี้ดิ โอ้นอนางเพิ่น <laughs> อ่อนๆเลยนะครับ อีกนึง ต้มนะครับแกงจะแสบหอมเนาะครับนี่
ถูกอ่ะเนาะ
กรอบนะครับ นะครับฝนตกมื้อเช้าน้ำไหลตาตาดแนวนี้เลยพุ่นนะ อีกน้องนึงนี่
ใช่
นี่
มันเป็นสิบ่เห็นหนอใหม่เนาะมันนี่ เลยวิ่งไปกองคนปุลุงปุกปิงมาแล้ว
นี่อีกวันนึง
แม่ น่ะ
อ้าวนี่เด้น้องนึงเฮ็ดปวก
เอ้าบาด พอแล้ว
พุ่นนะ พุ่นปวกขะดอได้นี่เนาะครับ
นี่นี่ตัวกระโดดได้
พุ่นมาเก็บเลยน้องนึง จีบเอาน้องนึง ดึงเอาเลยบ่
ดึงเอาเลยเด้ออะไรอยู่เนี่ย
ยังแข็งดีเลยครับ
นี่ ยิ้มอยู่ไอ้วิน
ดึงบ่ได้บ่
แข็งอยู่
ขนาดฝนห่ำเพิ่น
อืมนี่
ดอกใหญ่งามดีแฮงครับ
โอ้ยถึงบ่เห็นเป็นแผ่นอยู่เนี่ยเนาะ
น้ำเพิ่นหลายเนี่ยแหละน้องนึงจะสิเกิดน้ำโพนต่อแจเนี่ยนี่แหละ
ย่างเข้ามาที่แรกอัน เพิ่นสิเกิดแนวใดล่ะวะติ อืมผุนดอกอันนี้เพิ่น นี่
นี่ปลาโจด
ตัวนี้บ่ได้ดอกไอ้วินนะ
บ่ได้มาเอาทั้งพุ่น นี่ครับ
เฮ็ดปวกหย่อมบ่ไอ้วิน
ดอกงามมือสีดอกใหญ่ได้บ่ดอก
ตัวนี้เอาได้โอ้ตัวนี้ได้อยู่อุ้ยแข็งอยู่ตัวนี้ ตัวนั้นปล่อย โอ้มันหมูใหญ่คนเปื่อยที่หมดเนาะไอ้วินเอ้ย
เอาไปแกงใส่กันครับเพิ่งข้าวหวานใหญ่ครับ เห็ดละโงกปลายาง ข้าวอีกบ่ตรงนึง
แม่นจ้ะ
หน่อไม้บ่บ้าน
บ่มันบ่แม่นเห็ดปวก
ได้ละหน่อเป็น
นี่ดิ
โอ้นี่นะครับ หาไปอีกบัดค่า
มันขาพอเนาะ
เป็นเกิดขึ้นสุเทือครับบางหมองบานเบิดบางหมองตูมก็มีเนาะ
แม่น
คืออยู่อันนี้ตัวนี้ดิ ตัวนี้น้อยแห้งนะครับ นี่อีกลุยน้ำมาหนึ่ง
หน่อเพิ่น
น้ำตื้นๆหนึ่งดอก
โอ้ย พุ่นนะ
พูดอีกว่าน้องหนึ่ง <laughs> น้ำปลาไหลหลากนะครับ เริ่มเทิงมาน้องหนึ่ง
เอ้ย ต้องขุดอีกหน่อหนึ่ง เหมือนคือจังหอมงามเนาะ
แม่นพี่น้องเกี่ยวเขาเบิดบ่จัก
<laughs>
เฮ็ดปวกก็จนได้บานนะครับ
โอ้โอ้
หามึงอีกเนาะ
จ้ะ
หน้าขาวๆเลย
อยู่นี่คือจังมีสีหนอหลายๆอยู่ไหนผมก็มีนะอยู่ข้างหันก็มีอีก โอ้ย โอ้ย สวยงาม หอมเด้พี่ไอ้วินเลย
<laughs> จับควาย
ยางพาเพิ่น
<laughs> จิตมเป็นมาหาทำกงใหม่ไว้นะครับ นี่เจ็กนอน
สองเห็นสอง ขนาดบ่นอนหน่อยนำก็หลายอยู่
ตัวนี้เหียนกันเลย
อันในวิน
สอง
เฮ้ยแล้วอีกอันหนึ่ง
ฟังไป หนึ่ง เสียงน้ำต้นลีครับ เดี๋ยวนอนหนึ่งหมดกัน
เดี๋ยวนอนหนึ่งละนอนนี่เพิ่น อันนี้ละไปเอาทั้งผุนในวินทั้งผุนก็มี
นะครับน้ำต้นลี ตัวนี้ก็เป็นลีตรงแยงให้กันนะครับต้องเพิ่นมาเฮ็ดไว้นะครับ นอบัวอะไรวะน้องหนึ่ง
ตัวนี้ใบใหม่แทงใบใหม่เกิดเลย
โอ้ตัวนี้อัวแพง หักตามขอพะเนี่ยนี่นะครับสิง่ายก็ฟันนั่นน้องหนึ่งเนาะ
อืม จ้ะ
ถ้าเอามีดฟันลังเทือนั่น เห็นบ่ครับนี่ห้อยเพิ่นฟันไว้
นี่ไง พี่ ตัวนี้อันสอนเนี่ย เอา
ผมลง
เอา
<laughs> มีตัดออกกันออกแนวนั้น
นี่เด้นี่แม่นบ่ เนี่ย สามผมตัวนี้ ตะลึก
เห็นบ่ตรงนี้ หาเบิ่งเห็ดไปนำหาเบิ่งหน่อไม้ไปนำนะครับหน่อโจด
มันเห็ดปวกเห็ดตะงูเนาะ
แม่นคือย่อมเหมือนกันก็ย่อมบ่หลายน้องหนึ่ง
จ้ะ ขึ้นแล้วได้เนาะ
จองเกลือขึ้นเลยน้องหนึ่ง
มันลงที่มันสิบ่ได้จองหยาพี่วิน อุ้ยปวกไงตัวนี้ ขออนุญาตได้จ้า
เออ
อุ้ยแตกฟูๆเลย
นี่บ่โดนเด้อปวกแนวนี่แหละครับมันจะเป็นเห็ดปวกใหญ่ปวกขาวใหญ่นะครับพุ่นนะปวกตัวใหญ่ๆนะครับ กัดเจ็บเป็นตะนาย ให้ละหน่อใหม่บ่เห็นเลยน้องหนึ่ง
นี่นี่
หักออกมาเลย
นี่ดิ นอเพิ่น คันบ่แอบก็บ่ยัง
นี่หักมานำทางมา นะครับไปมีแต่ ก็นอโจทย์แล้วครับพุ่นนะ ก็โยดกิเยดอยู่แต่ว่า มองได้สิมีนอ นะครับเป็นโรงเพิ่นที่กัน วับ
บ่แม่นปวกอีติไอ้วินพุ่น
คุณดี
อุ้ย
สั่นหัวดินๆอยู่พุ่นนะครับ พุ่นนะ
ก็เอาหน่อน้อยนำได้แน่วิน
อ่อนๆตัวนี้เนาะแข็งบ่
หน่อใหญ่
อ่อนคือกันครับ นี่
ๆเอาพุ่นใส่
ได้บ่นี่
ได้นี่ก็ได้
พี่ ย่างมาพี่ได้หนึ่งคือจังแมนอยู่
โอ้
ก็
ยงานไปงานนี่เด้
พุ่นนะ
ย่านแต่ทางไปนี่ได้จมบอมตรงนี้เลย โอ้นั่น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 
พุ่นนะครับ เล็กน้อยสี่
โอ้ได้หน่อยอยู่
เอาไปเฮ็ด แกงไตปลาแซ่บเพื่อนได้ครับนี่
มันก็จะเห็นอยู่ฝั่งนี้แล้วก็
จำน้ำเลย
อ่อนๆไหมพี่
อย่างนี้
ค่อยๆย่างได้
จมเอียง
ค่อยๆบุ๋มได้พี่
นี่นะครับ อยู่มองน้ำ เล็กน้อยหัน
เห็นนอนหนึ่งบ่ใช่ละเออ นอนนี่เพิ่นเอาได้นี่นอนเนาะ
โอ้ หนอน้ำท่วม
ยังนอนใน ตัวไหน
เอาจังไดล่ะ
นี่คือสิเอาได้เนาะบ้าน พี่เพิ่นอยู่ไหนพี่พี่
ดินไต
เอาซ้ำใดนี่ละไอ้วินได้มันขัดกัน
ขัดกัน
โอ้ยได้ถอเถิงผิวเฮ้ย
ไปอ่อน ไปอ่อนเพิ่น แก่ตัวใหม่ตรงนี้
ให้วินเนี่ย
ได้ปะ
แม่นได้
เออ
พี่ไอวินอีกนี่
ข้างในนึง
นี่ใช่ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นเอาละ
นะครับหาน้ำโขกเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์ไปจังซี่แหล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เมื่อวานก็จนออกพรรษาแล้วครับ
ตัวนั้นเราบ่ได้ดอกไอ้วินปล่อยมันจ้ะ
เห็นแต่แหนงปลาย เห็นแต่ปลายมันนะครับนอเป็นแต่ใหญ่อยู่ไหนเนาะ
จ้ะ
เกี่ยงเก่างามดีแฮง
ตัวนี้แม่เพิ่น
นะครับนอแทงเพิ่น นี่อีกหนึ่ง
นอกเครื่องตัวนี้ตัดไปตัวนี้คือใหญ่
คือคักแค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็รสชาติดีกันนี่นี่
วิแกงเนาะ ใส่ละมองอ่อนเพิ่นนี่บ่
ตัดเอาหมองอ่อนเป็น
โอ้ยอ่อนอยู่ไอ้วิน โอ้ย
นะครับ นี่มันจะมี นี่เครือใหญ่เพิ่นจะมีน้ำเนี่ยนี่ครับนี่ ตัวนี้เครือใหญ่เพิ่นตัวนั้น หนออ่อนเพิ่นนิยมกินหนอกันนะครับ เพราะว่ายางมากันเห็นหอย พ่อพี่น้องเพิ่นเอาหลายคือกัน
ตัดไปแกงใส่หน่อไม้เนี่ยเนาะ
แม่น รสชาติเพิ่นจะออกเป็นอะไรอย่างหนึ่ง ส้มๆเนาะ
น้องนึงตัดมาให้แม่น้องนึงก็บ่เคยกิน
<laughs> แต่ว่าแม่เพิ่นผมเคยกินอยู่ครับมันก็ออกส้มๆแน่แล้วนะครับ หอมๆนะครับ หน่อเขือง เอาหน่อเขืองแล้วก็เอาหน่อโจดต่อครับ ตัวนี้ห้อยเพิ่นหักเก่าเลยครับทั้งพุ่นตรงนี้ ทางนี้ครับ
ตัวนี้
บ่ทางนี้
ตัวนี้แนงยาวเอา โอ้ยยาวแห้ง
ให้เพิ่นขึ้นลำไปจ้ะ
จ้ะ
โอ้เป็นเห็ดปวกออกขนาดนะครับนี่จริงๆไว้ขี่กระเดือน ครับอยู่โล่งๆ สองหนอ
ข้างเพิ่นเพิ่นหักไปแล้ว
นี่นะครับบรรยากาศ อย่างออมมา แถวนี้ก็เป็นตะไคร้มองถือขนาดนี้บัวสายนะครับนี่ ธรรมดาเอาอยู่ตรงนึง
บ่เอาด้วยวินบ่ลงเลย
ว่าสิลงให้แต่เจ้า
น้ำเลิกบ่เอา
ไปเฮ็ดแกงสมนะครับ สายบัวนี่แหละครับสายบัว กินสายเพิ่นนะครับนี่ นั่นเท่ากับเอาน้ำดอกเพิ่นนั่นนะครับคันเจ้า ดึงดึงดึงขึ้นมาแล้วก็เอามาปอกกินสดก็ได้นะครับกินกับน้ำพริกกับอย่างนี้ เดี๋ยวมือใหม่กันบัดข้าเดี๋ยวมาใส่หม้องแถวนี้นะครับ สิพามา เอาบัวสายนำนะครับนี่อีกหนึ่งหนึ่งตะนา สองหนอ ปัดไฟและทางขาดบนตรงนึง ห้ามมอง
ถามบ่ได้
ไปขามทางใดอีกเนอบานเนอ ครับ ไฟขาม
เรียบร้อยเลยวิน
มองหัน สะพานขาดบนตรงนึงหรือยังหัน
สะพานใหม่ค่ะ
นี่นะครับแต่ว่ารถจอดอยู่ทางผิดแล้วครับ ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งมาทางมัน แกแหลนะครับเพื่อนเดิน
โอ้ย เป็นอันนี้เนี่ย
อืม หน่อใหญ่ขนาดตัวนี้
โอ้ เอาตัวนี้บ่เพิ่นหักอันนี้ไว้ตัวนี่
นี่ฮะตัวนี้ตรงนี้
นี่เด้นี่
ใช่ละ
นี่ นี่ แสดงว่าเพิ่นมาหักไว้ เนาะ
ก็นี่อยู่โดดๆแห้งที่นี่
พุ่นน่ะ
ใส่ตา อย่างอ่อมนะครับ
เห็นเห็นรถอยู่หน้าไอ้วิน
<laughs> นี่แหละครับ เห็นกันอยู่จะไปหากันบ่ได้ มาขามอยู่นี่นะครับ
จมซะเนาะบัดโอ้
ยอดอันนี้ละ มองหันกระนามไหลลงมาขานย่างไปอีกนะครับไกลเติบ <laughs> ไปหาเบิ่งไปมองรถพี่บัน อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ย่างมากัน วนมามองเก่าจนหอดมองจอดรถแล้วนะครับ ขามน้ำขามในมา หาทางขามจนใดนะครับ เอานะครับบานนี้ก็สิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไปรวบรวมสรุปผลงานกันแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสิบเก้านาทีแล้วนะครับ ว่าเฮ็ดป่ายางนาแล้วก็มาหา นอโจทย์นี้ได้ยังแน่นะครับ เห็ดปวกกสิซ้ำได้นะครับไปเบิ่งครับ นี่นะครับน้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายเป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
เฮ็ดทางเก็บออกเลยได้เทิงเฮ็ดได้เทิงหน่อไม้อยู่จ้ะ
นี่นะครับนี่นะครับ เห็ดของเรา
เห็ดป่ายางเฮานี่แหละน้อยวินเนาะ
แมน
เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่กับเห็ดละโงกจ้ะ
นี่ เห็ดปวกนี่ก็
เห็ดปวกนี่ก็มาปลาโจดเนาะ
พอ อีกแกงหนึ่งนะครับนี่เนาะ
รวมกันแล้วอ๋อหน่อยหนึงพอดี
แมนตัวนี้บานนี้
หน่อไม้เฮานี่ก็ไก่แกงอยู่เนาะไอ้วิทย์เนาะ
แมนนี่นะครับ
ต้มในแจวอยู่จ้ะ
มีถึงไอ้นอนี่ไปแกงใส่กันเพิ่มรสชาติน้ำนะครับนอเขืองนั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดก่อนเนาะจ้ะไปป่าย่างมากก็ได้เห็ดผึ่ง ได้เห็ดผึ่งเขาใหญ่แล้วก็เห็ดละโงกนี่รวมกันแล้วหกดอกเนาะจ้ะกับพาพี่น้องมา รอเบิ่งหน่อไม้โจดเนาะจ้ะก็มาปลูกก่อเห็ดปวกอ๋อหน่อยหนึงเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับแบนวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการ เข้าป่ายางนาและก็มาโคกป่าโจดมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็ ตรงกับวันพุธนะครับผม วันพุธที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผมเราจะพอนอโจดนะครับ นองามๆบัวผ้าเหลือกเอานะครับ เต็มตาใหญ่เขาเลยนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันทุกมือทุกคลิปผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมือใหม่คลิปใหม่ครับ
ยัง